สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะกับช่องนี้ค่ะ ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะ โดยกิ๊กเองเป็นเจ้าของช่องนี้นะคะ จะทำ ช่องนี้มาเพื่อสรุปข้อมูลสาระดีๆเกี่ยวข้องกับการทำประกันชีวิตประกันสุขภาพ หรือแม้กระทั่งประกันควบการลงทุนที่เราจะทำคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 2 ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับการทำประกันชีวิตควบการลงทุนของเมืองไทยประกันชีวิตตัวนี้ค่ะ UL Plus นะคะก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปนะคะ UL Plus EP 2 ของเราในวันนี้กิ๊กขออนุญาตขึ้นเลขที่ใบอนุญาตตัวแทนให้ด้านข้างนี้ค่ะกิ๊กเป็นตัวแทนของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีตัวแทนดูแลแล้วชมคลิปของประกันในทุ่งลาเวนเดอร์แล้วนะคะ ชอบแบบประกันแผนไหนก็ตาม และอยากให้กิ๊กเป็นตัวแทนดูแลนะคะ สามารถ แอดไลน์ QR code ด้านข้างนี้นะคะ แอดไลน์มาปรึกษามาขอข้อมูลได้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะจัดส่งข้อมูลให้เพื่อพิจารณานะคะ คุณสามารถเลือกแบบประกันแต่ละแบบไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพในแต่ละแบบที่กิ๊กทำมาหลายๆคลิปนะคะ หากมีข้อสงสัยประการใดหรือว่าอยากให้คำนวณเบี้ยประกันนะคะ ก็สามารถแอดไลน์สอบถามเข้ามาได้นะคะ เป็น LINE แอดนะคะ ประกันขีดกลางลาเวนเดอร์นะคะ มาต่อกันที่ เนื้อหาของคลิปในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็น EP ที่ 2 ของประกันชีวิตควบการลงทุนนะคะ Universal Life นะคะ ของเมืองไทยประกันชีวิตก็คือโครงการเมืองไทย UL Plus นะคะ จาก EP ที่แล้วนะคะ กิ๊กใช้ UL Plus วางแผนการทำประกันสุขภาพนะคะ ยังไงก็สามารถไปติดตามย้อนหลังกันได้นะคะ และใน EP นี้นะคะ กิ๊กสรุปมาให้เป็น EP ที่ 2 ค่ะ การใช้โครงการ UL Plus ของเมืองไทยประกันชีวิตแผนนี้สำหรับการวางแผนเพื่อการศึกษาของลูกหลานของบุตรหลานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย อยากจะวางแผนประกันชีวิตสักหนึ่งฉบับเพื่อการศึกษาของลูกของหลานของคุณนะคะ ให้ UL Plus นะคะ เป็นอีกแผนประกันนะคะ ที่จะช่วยคุณตอบโจทย์เรื่องการศึกษาของบุตรคุณนะคะ เรามาย้อนความกันนิดนึงค่ะว่าไอ้เจ้าตัว UL Plus ที่กิ๊กพูดไปแล้วใน EP 1 นะคะ เป็นเนื้อหาโดยรวมนะคะ UL Plus ของเราก็คือเป็นโครงการชื่อเต็มว่าโครงการ UL Plus นะคะ เป็นประกันชีวิตควบการลงทุนนะคะ ผลตอบแทนเป็นยังไงนะคะ ผลตอบแทนในปีที่ 1 นะคะ การันตีผลตอบแทนขั้นต่ำที่ 4% และตั้งแต่ปีที่ 2 เป็นต้นไปนะคะ การันตีผลตอบแทนขั้นต่ำที่ 1% นะคะ ตัวนี้ถามว่า UL Plus จะแตกต่างกับประกันรูปแบบอื่นๆยังไง กิ๊กมีสรุปใน EP ที่ 1 ไปแล้ว เพราะประกันแบบนี้นะคะ คุณสามารถ กำหนดทุนประกันที่สูงขึ้นได้ไม่ได้ฟิกกับเบี้ยประกันนะคะ แล้วก็ในรูปแบบของการยืดหยุ่นของ UL Plus คุณสามารถหยุดชำระเบี้ยได้ คุณสามารถถอนเงินในบางปีได้ นี่คือจุดเด่นจุดที่น่าสนใจนะคะของ UL Plus นะคะ ตัวนี้ทำได้นะคะตั้งแต่อายุ 30 วันจนถึง 75 ปี คลิปในวันนี้กิ๊กจะวางแผนให้เด็กน้อยนะคะ อายุเพิ่งเกิดเลยก็คือตั้งแต่ 30 วันเลยนะคะ สำหรับแล้วจำนวนเงินเอาประกันย้อนความให้อีกนิดนึงค่ะจำนวนเงินเอาประกันนะคะ ขั้นต่ำเรากำหนดนะคะที่ 8 เท่าของเบี้ยนะคะสำหรับกลุ่มอายุ 0-49 ปีนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงกรณีเสียชีวิตด้วย ถ้าเกิดกรณีเสียชีวิตนะคะ เงินผลประโยชน์ที่ส่งให้ทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์ก็จะคำนวณจากเงินเอาประกันบวกมูลค่าการลงทุนนะคะ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้า EP 2 ของเราในวันนี้เลยค่ะ ด้วยการใช้โครงการ UL Plus เพื่อวางแผนการศึกษาของลูกหลานนะคะ แผนนี้ดียังไงกิ๊กเกริ่นก่อนเลยว่ากิ๊กจะวางแผนนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทำ UL Plus แผนนี้นะคะทำตั้งแต่น้องคลอดออกมาสักครบ 30 วันสามารถทำได้เลย โดยคุณพ่อคุณแม่ออมเงินให้น้องทุกๆปีนะคะ แล้วออมไปจนถึง ส่งถึงสักจบม.6 ค่ะ แล้วก็หยุด หลังจากนั้นในช่วงมหาวิทยาลัย 4 ปีเรียนป.ตรีนะคะ เราจะให้ถอนนะคะ ตัวอย่างในวันนี้เราจะถอนเงินออกมาได้นะ ถอนเงินออกมา 4 ปีนะคะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ เมื่อน้องเรียนจบ อายุ 22 จบป.ตรีเรียบร้อย ตัวอย่างตุ๊กตาในวันนี้เราจะเวนคืนกรมธรรม์เล่มนี้เพื่อส่งต่อเงินก้อนให้น้อง ไม่ว่าน้องจะเรียนต่อระดับปริญญาโทไปเรียนต่อเมืองนอก หรือว่าจะเริ่มทำธุรกิจหรือจะเป็นเงินก้อนนะคะ เพื่อวางแผนในอนาคตของตัวลูกของเราเองนะคะ สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ก็คือวางแผนด้านการศึกษาโดยการให้ UL Plus ตัวนี้เป็นตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่ง สำหรับตัวอย่างในวันนี้นะคะ กิ๊กออกแบบมาเพื่อ เด็กชายวัย 30 วันที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ วางแผน UL Plus ด้วยการออมเงินด้วยเบี้ยประกันปีละ 50,000 บาท ชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ 18 ปี ถือว่าจบม.6 แล้วเราหยุดชำระเบี้ยประกัน เราชำระเบี้ยประกันปีละ 50,000 บาท มีทุนประกันที่บอกไปเบื้องต้นว่า ทุนประกันชีวิตขั้นต่ำก็คือ 8 เท่าของเบี้ยประกันในที่นี้ก็คือ 400,000 บาทนะคะ ทุนประกันเริ่มต้นนะคะ ในที่นี้เบี้ยประกันชำระมาทั้งสิ้น 18 ปี ปีละ 50,000 บาท รวมชำระเบี้ยประกันทั้งหมด 900,000 บาท เดี๋ยวเราขึ้นตัวเลขให้ด้านข้างนะคะ แล้วอย่างที่บอกไปว่า ในวัยที่ 18 19 20 21 4 ปีนี้นะคะ ก็คือเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ เป็นป.ตรี 4 ปี เรากำหนดให้ถอนเงินออกมาปีละ 150,000 บาทสำหรับเป็นทุนการศึกษาของบุตรนะคะ ของน้องคนนี้ เรากำหนดถอนปีที่ 18 19 20 20 11 21 ปีละ 150,000 รวม 4 ปีก็คือ 600,000 นะคะ เพื่อเป็นทุนการศึกษา แล้วยังไม่หมด แล้วในปีถัดไปเลยนะคะ ปีที่อายุ 22 น้องเรียนจบ คุณพ่อคุณแม่อยากให้ของขวัญน้องเป็นเงินก้อนหนึ่งนะคะ เราสามารถเวนคืนกรมธรรม์เล่มนี้ในวัยอายุ 22 ปี มูลค่าเวนคืนกรมธรรม์เล่มนี้จะอยู่ที่ประมาณ 688,000 บาทนะคะ ตรงนี้กิ๊กคำนวณจากอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 4% ซึ่งตัวนี้นะคะ เราต้องศึกษาผลตอบแทนย้อนหลังด้วยค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอัตราผลตอบแทนในขณะนั้นนะคะ ตรงนี้ตุ๊กตาในวันนี้กิ๊กคำนวณที่ 4% นะคะ เมื่อเราลองคำนวณดูว่า เบี้ยประกันที่เราจ่ายไปนะคะ ทั้งหมดก็คือ 900,000 บาท แต่เงินที่เราถอนมาเป็นเวลา 4 ปี ปีละ 150,000 600,000 บวกกับเงินเวนคืนกรมธรรม์นะคะ ที่อยู่ที่ 688,000 รวมแล้วนะคะ ผลประโยชน์ที่เราจะได้รับจากกรมธรรม์เล่มนี้ก็ประมาณ 1.2 ล้าน กิ๊กขึ้นตัวเลขให้ด้านข้างเมื่อเปรียบเทียบกับเบี้ยประกันที่คุณชำระไป 900,000 ส่วนต่างก็ประมาณ 300,000 นี่คือประโยชน์ของการทำประกันชีวิตที่ในรูปแบบที่เรียกว่า UL Plus จากโครงการเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ยังไงก็ตามท่านใดที่สนใจแผนนี้ แล้วก็ ตัวอย่างที่ตัวอย่างตอบโจทย์ของหลายๆท่านนะคะ เพราะว่าเราอาจจะวางแผนเพื่อการศึกษาบุตร แล้วช่วงหนึ่งเราอาจจะต้องใช้เงินในการจ่าย ค่าเทอมนะคะ ในช่วงอายุที่น้องเรียนปริญญาตรีนะคะ แล้วก็ ยังไม่หมดเราจะได้มีเงินก้อนให้น้องในวัยที่น้องเรียนจบอีกด้วยนะคะ เราลองเปรียบเทียบนะคะ กิ๊กเปรียบเทียบให้นิดนึง ถ้าบางท่านชอบประกันชีวิตแบบสามัญนะคะ อาจจะไม่ได้ทำแบบ UL Plus นะคะ ตัวที่ใกล้เคียงจะ เปรียบเทียบกับแผน 20/16 หมายความว่าชำระเบี้ยประกัน 16 ปีนะคะ แล้วก็เงินครบกำหนดสัญญาก็คือปีที่ 20 รับปีที่ 20 อยู่ที่ 120% กิ๊กยกตัวอย่างเหมือนกันนะคะ ถ้าชำระเบี้ยประกันปีละ 50,000 บาท 16 ปีก็ชำระอยู่ที่ 800,000 นะคะ ตรงนี้จะได้ทุนประกัน อยู่จำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็เงินครบกำหนดสัญญานะคะ เงินครบกำหนดสัญญาจะอยู่ที่ตอนอายุ 20 จะได้ 120% ของทุนก็ ประมาณ 882,000 บาท แล้วก็พอเราเปรียบเทียบกับเบี้ยที่เราจ่ายไปประมาณ 800,000 ส่วนต่างนะคะ 20 ปีของประกันชีวิตแบบสามัญ 20/16 แผนนี้นะคะ ก็ผลต่างจะอยู่ที่ 82,223 บาทนะคะ นี่ก็คือกิ๊กเปรียบเทียบ เอาแผนที่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ไม่เป๊ะนะคะ เพราะว่าแผนสามัญตัวนี้นะคะ 20/16 ชำระเบี้ย 16 ปีนะคะ แล้วก็ได้รับเงินก้อนในปีที่ 20 แล้วแต่ว่า UL Plus ที่กิ๊กยกตัวอย่างมาให้ก็ให้น้องชำระเบี้ยประกันนะคะ ปีละ 50,000 ไปจนถึงจบม.6 18 แล้วก็หยุด หลังจากนั้นก็ถอนเงินจาก UL Plus มาเป็นค่าเทอมป.ตรี 4 ปี และในปีที่เรียนจบอายุ 22 ก็เวนคืนกรมธรรม์นะคะ แต่ว่าตัวอย่างก็ใกล้เคียงกันให้เห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ ยังไงก็ตาม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ด้วยค่ะ และอย่าลืมติดตามใน EP ถัดไปค่ะ EP ที่ 3 ของ UL Plus ว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ และหากท่านใดมีคำถามนะคะ หรือว่า มีข้อสงสัยในแบบประกันแผนใดก็ตาม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือว่าแอดไลน์ด้านข้างเช่นเคยค่ะ แอดไลน์ประกันขีดกลางลาเวนเดอร์และเบอร์โทรศัพท์ที่กิ๊กขึ้นให้ด้านข้างนี้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ เพียงแจ้งเพศ แจ้งอายุ แล้วก็แจ้งวัตถุประสงค์หรือความต้องการในแบบประกันใดก็ตามนะคะ ที่อยากให้กิ๊กเป็นที่ปรึกษาให้ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับมาตอนนี้ตอนท้ายคลิปแล้วกิ๊กขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ ยังไงก็ ติดตามต่อในคลิปถัดไปวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ